อันนี้ก็คือมะเขือเทศที่เขาเฮ็ดไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะยายติ๋วก็สิเทใส่อัน หม้อแล้วก็อันนี้มีอันผักค่อยแต่บ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ ยายติ๋วก็สิใส่ข้าวโพดนำยายติ๋วก็สิใส่อันแชมปิญองใส่เห็ดแหมพี่น้องใส่เห็ดแล้วยายติ๋วก็สิใส่หมักนัดนำพี่น้องหมักนัดนี่ก็คือยายติ๋วก็ซื้อมาอันที่เขาหั่น อันเคใส่ยายติ๋วก็มียายติ๋วซื้อมาสองถุง อันนี้ก็เป็นซาลามีเนาะพี่น้องเนาะบ้านเขาเอิ้นอัน ยายติ๋วก็สิเฮ็ดใส่ ซาลามีใส่อัน ซิงเกิลนำพี่น้อง อันนี้คือซื้อมากินกับขนมปังซื่อๆพี่น้องมา Frühstück คือว่ายายติ๋วเอามาเฮ็ดญ้อนหยังว่ามันหลายบัดนี้ เอาตามใจเอาตามใจผู้เฮ็ดเด้อพี่น้องอยากใส่หยังก็ใส่อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดแต่ว่ายายติ๋วเลาก็ มาเบิ่งนำกันว่ามันสิแซ่บน้อยแซ่บหลาย อันนี้คือบักอันเขาเอิ้นนั่นบักเขือเทศแหมพี่น้องบักเขือเทศเขาบดแล้วเขาก็ใส่ใน อันกล่องนี่มาขายบางครั้งเขาก็ใส่เป็นกระป๋อง มันมีหลายรูปแบบหลายบริษัทพี่น้องนี่ยายติ๋วก็สิเฮ็ด โซส อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง เฮาสิใส่น้ำตาลเฮาสิใส่แบบว่าเฮาสิใส่น้ำตาลเฮาสิใส่อันน้ำผึ้งนี่ก็ได้ แต่ว่ายายติ๋วน่ะเลาใส่น้ำผึ้งพี่น้องแล้วก็สิใส่ช้อนหนึ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง เฮาอยากใส่น้ำตาลเฮาก็ใส่ได้เฮาอยากใส่น้ำตาลเฮามักอันใดเฮาใส่อันนั้นพี่น้อง แล้วก็รอให้หม้อเลาร้อน เราบ่ให้มันเดือดคักเดะเราอุ่นซื่อๆ ผู้ใดอยากน่ะเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อเข้ามามื้อนี้ว่าพิชช่ายายติ๋วนี่สิรสใด รสแบบใดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูยายติ๋วเฮ็ดนี่ คือเลาเฮ็ดนี่เลาก็เฮ็ดแบบครอบครัวเลาเฮ็ดกินแบบในครอบครัว บ่ได้ว่าสิเฮ็ดขายเดะพี่น้อง เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่น้องยายติ๋วก็ปิดไฟแล้ว นี่ล่ะบ่มีหยังง่ายบ่พี่น้อง มะเขือเทศนี่เขาก็เฮ็ดเป็นกระป๋องมาไว้แล้ว คันแม่นเราอยู่เมืองไทยนี่เราก็เฮ็ดเองก็บ่ได้ยากพี่น้อง มึงยายติ๋วซิมกัน แซ่บพี่น้องแซ่บแล้วแซ่บแล้ว แล้วปิดแก๊สแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าว่าหันนี้มันเดือด เฮ็ดอุ่นซื่อๆ มาเบิ่งนำกันบัดแล้วแล้วเด้นี่ น้ำซอสน้ำเสิร์ชมันเนี่ย บัดนี้ยายติ๋วก็สิไปปุไปเตรียมคือ พิชช่ายายติ๋วนะ เฮ็ดง่ายบ่พี่น้อง บัดนี้ยายติ๋วก็สิเอาซอสมะเขือเทศราดพี่น้อง ผู้ใดอยากมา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  เฮาเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะเฮามักหลายเฮาก็ใส่หลายเฮามักน้อยเฮาก็ใส่น้อยแล้วแต่อันนี้ตามใจ ตามใจผู้เฮ็ดว่าซั่นไปพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดขอบหนาขอบบางก็พากันเฮ็ด อันนี้ก็ มักจั่งใดเฮ็ดจั่งซั้นเด้อพี่น้อง เขาเฮ็ดดีดีที่บักอันนั้นบักอันเขือเทศบ้านเขาน่ะพี่น้อง นี่ ยายติ๋วก็สิเฮ็ดให้มันพอแล้วยายติ๋วก็สิท่าเฮ็ดอีกแผ่นหนึ่ง เฮ็ดบ่ยาก คันเราเฮ็ดเองมันผัดได้กินหมดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะไปซื้อมันก็บ่แพง ไปซื้อมันก็บ่แพงดอกเว้าถึงนะแต่ว่าเราก็ อยู่บ้านซื่อๆพี่น้อง ก็ อันใดพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดบ่แม่นว่าเราบ่เฮ็ด แล้วล่ะพี่น้อง อันที่มันเป็นก้อนอันที่มันว่ามันคือบ่เสมอกันหน้ายายติ๋วมันบ่แม่นจั่งซั้นเดะพี่น้องอันนี้ก็คือมะเขือเทศที่เขาเฮ็ดเป็นอัน เป็นชิ้นนำแหมพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้องเมนูนี่ไผอยากเข้ามากินนำยายติ๋วไผ สิกินหน้าบักทุนฟีสรึสิกินหน้าซาลามิรึสิกินหน้า ไส้กรอกหน้าแฮมธรรมดาน่ะมาแต่ว่ายายติ๋วเลาบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเดะพี่น้องเลาบ่ได้เฮ็ดอัน ฮาวาย นี่บัดนี้เลาก็สิโปะ ด้วย เขาเอิ้นอิหยังพี่น้องยายติ๋วก็คือจำบ่ได้แท้อันนี้แหม ยี่อันผงเฮ็ดนั่นก็ยีสต์อันนี้เขาเอิ้นอิหยังบ้านเราน่ะ เคเซออยู่นี่เอิ้นอันเคเซอแหมพี่น้องแต่ว่ายายติ๋วก็โอ๊ยเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่พี้แล้วก็เลยเป็นลืมๆน่ะเห็นบ่ ยายติ๋วก็ได้ใส่อันนี้แล้ว ยายติ๋วก็สิโรย แล้วเฮ็ดตามสูตรเลาสูตรไผสูตรมันพี่น้องแซ่บแน่นอนพี่น้อง ใส่เห็ดบัดนี้พี่น้อง มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายตามใจตามใจผู้เฮ็ด อันสดๆนี่เอามาใส่นี่โอ้ยพี่น้องแซ่บ ใส่แล้วบัดนี้ยายติ๋วก็สิใส่ ปลาทูน่าพี่น้อง ปลาทูกระป๋องแหมพี่น้อง มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายใส่หลายก็บ่แซ่บอีกเด้อพี่น้องใส่หลายคักหลาย ไผอยากนะเข้ามาเข้ามา บัดนี้เราก็สิใส่ สลามีพี่น้อง หลังจากเราได้ใส่ปลาทูน่าแล้วเราก็สิใส่น้ำพี่น้อง <laughs> มามาผู้ใดอยากกินน้ำยายติ๋วเข้ามาเข้ามาพี่น้องเอ้ย โอ้ยยายติ๋วลืมใส่ยายติ๋วลืมใส่อันนี้พี่น้องลืมใส่หมักพริก ลืมใส่พริกลืมใส่หัวหอมพี่น้องเอ้ย หอมแล้วก็หั่นได้ฝานไว้แล้วพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง คักกว่าใส่ผงชูรส ยายติ๋วลืมใส่ คันบ่ใส่บ่แซ่บนี่พี่น้อง ฐานนั้นยายติ๋วสิบ่ใส่เพราะว่ายายติ๋วสิเฮ็ดอันฮาวายพิชช่าฮาวาย เพราะว่ายายติ๋วบ่มักอันใส่อันกับบักนัดแหมพี่น้องยายติ๋วสิใส่แต่ แป้งนี่ล่ะหนาว ใส่อีกกันพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆก็แซ่บ อะบัดนี้ แต่ง ใหม่พี่น้อง อันนี้คือเฮา ของกินอยู่ในเรือนเฮาน่ะพี่น้องบ่ให้มันอันนี้ บ่ให้มันหมดอายุนะพี่น้องเฮาสิ เอามาเฮ็ดกิน คันเขาเฮ็ดขายเขาบ่ใส่หลายปานนี้เด้พี่น้องโอ้ยใส่หลายปานนี้ขาดทุน อันนี้คือเฮาเฮ็ดกินเองพี่น้อง เฮามักจั่งใดเฮาใส่จั่งซั้นเฮามักจั่งใดเฮาใส่จั่งซั้น คันเฮ็ดขายน่ะพี่น้องเอ้ยคันใส่หลายจั่งซี้ขาดทุน มามาผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋ว เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วนะจ๊ะ บัดนี้เราก็สิเอาเคใส่ลงเลยเด้อพี่น้อง อันมันแซ่บนำตัวนี้เด้พี่น้องนี่นี่ ตัว ซีดให้ตัวหยังเขาเอิ้นบ่แม่นยายติ๋วลืมภาษาไทยพี่น้องขอโทษเด้อยายติ๋วลืมภาษาไทย มันแซ่บนำ เคเสร็จพี่น้องอ้าวแล้วแล้วพี่น้อง บัดอบแล้วยายติ๋วสิให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่พี่น้องเสร็จแล้วคือการทำพิชช่าของยายติ๋ว บัดมันอบสุกแล้วยายติ๋วสิให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแค่นี้ล่ะพี่น้อง ถาดที่สองกันแล้วแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อันถาดที่หนึ่งน่ะกินไปหมดเกือบเคิงถาดแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บหอยแซ่บแล้วยายติ๋วกินผู้เดียวเด้อพี่น้อง เงือดบ่ อันนี้ถาดที่สองคืออาหารแลงของ ผู้ใดสิกินจั่งใดก็สั่งคือมื้อนี้กับข้าวยายติ๋วเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามาเข้ามากินนำยายติ๋วแซ่บแซ่บพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลี เอาแค่นี้พี่น้อง ยายติ๋วสิตัดไปนั่งกินอีกกันบ่กินให้พี่น้องเห็นดอกอันนั่งกินอยู่ผู้เดียว แซ่บอีหลีพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เรา แค่นี้เนาะพี่น้องสวัสดีค่ะ